คืออย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องเรื่อง เส้นทางในการศึกษาภาษาอังกฤษ ย้อนหลังกลับไปเมื่อสักประมาณ สิ ประมาณสักห้าปีก่อนนะครับห้าปีก่อนเนี่ย ก็ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องพูดไม่ได้หรอกนะครับ คือปัจจุบันก็ก็ยังพูดพูดงงเงงงงเงอะนะครับแต่ว่าดีกว่าเมื่อก่อน คือ เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยเออห้าหกปีก่อนเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับทีนี้เนี่ย เออ แต่มีความคิดว่าเฮ้ย ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ฟังหรือพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะครับฟังหรือพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย มันจะเป็นการขยายขอบเขตของการเรียนรู้ นะครับ เพราะเนื่องจากว่า เอ่อ คอร์สเรียน ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ นะครับในใน programming ไง ไอ้อย่างอื่นก็เยอะแหละนะครับ คือฝรั่งเนี่ยมันชอบมันชอบทำคอร์สนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มองว่าถ้าหากว่า ฟังภาษาอังกฤษออกเนี่ยโห คอร์สมหาศาลเลยนะครับที่จะเอ่อ ที่จะไปเรียนรู้อะนะครับ ผมเนี่ย เริ่มจากนะครับเริ่มจาก เอ่อมิสเตอร์สิงห์เนี่ย เขาแนะนำให้ฟัง เอ เจ Hope นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอาจารย์คนแรกผมเลยเนี่ย เอ เจ Hope เนี่ยนะครับ เอ เจ Hope เนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> นะคือ คือฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ตอนแรกอ่ะ แต่ก็ฟังนะครับแต่พอจับประเด็นได้อือหือแบบ ถ้าร้อยหนึ่งจับประเด็นได้แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับอย่าง เอ เจ Hope เนี่ยก็จะพูดช้านะครับแล้วก็พูดชัดถ้อยชัดคำนะครับ พูดดีมากนะว่างั้นเถอะทีนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็ ก็ฟังนะครับก็ฝืนฟังไปนะครับ แล้วก็ผ่านไปสัก ระยะหนึ่งเนี่ย มันมีคำพูดคำพูดหนึ่งของ เอ เจ Hope เนี่ยที่ผมฟังแล้วเฮ้ยเออว่ะเออ เอ เจ Hope บอกว่าอย่างนี้ว่า ถ้า คุณจะพูดได้นะครับ คุณต้องฟังรู้เรื่องก่อน เออ ถามว่าทำไมเออ ทำไมถึงต้องฟังรู้เรื่องก่อนถึงคุณจะพูดได้นะครับ สาเหตุก็เพราะว่า เขาถามมาแล้วคุณไม่รู้เรื่องคุณจะตอบยังไง เออใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ย โอ้พอพอผม โอ้เออเหรอเหรอเออเออผมก็เลยแบบตอนหลังผมก็ฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ฟังตอนแรกเนี่ยนะ คำเนี่ยขนาดของ เอ เจ Hoke ว่าแกพูดช้านะ คำทั้งหมดเนี่ยมันจะรวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วมันติดกันไปเป็นพืชไปหมดนะครับคือฟังไม่ออกเลย ฟังมาก็โอ้โหอะไรวันนี้นะครับ แต่พอฟังไปฟังไปเนี่ย มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าคำเนี่ยมันจะค่อยๆยืดออก นะครับคือคือคำแต่ละคำเนี่ยเหมือนมันค่อยๆยืดออก นะ แล้วก็เริ่มฮะ อ๋อเหรอดีดเหรอ <laughs> นี่นี่ดีดเหรอดีดอ๋อเออโอเค นะครับ มันเหมือนตอนแรกเราไปฟังภาษา เอ่อเกาหลีอ่ะเออมันก็ฟังกันเป็นพืชไปหมดอ่ะแต่พอฟังนานๆเนี่ยมันจะค่อยๆยืดออกจนเห็นแกป จนจนรู้สึกได้ว่าอ๋อตรงนี้มันเป็นแกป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  แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่ม เอ่อมีแกปอ๋อพอพออ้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 อเริ่มอ้อนะครับเริ่มอ้อ ทีนี้เนี่ย เอ่อเขาก็สอนหลายอย่างนะครับ เอ เจ Hoke เนี่ยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาบอกไว้แล้วผมผมเห็นด้วยนะครับก็คือว่า เขาบอกว่า ถ้าคุณจะเรียนภาษาอังกฤษ อย่าให้อาจารย์ที่เป็น ภาษา local เนี่ยก็คือภาษาของประเทศนั้นๆเนี่ยมาสอนภาษาอังกฤษนะครับคือคุณต้องใช้ คนที่พูดภาษาอังกฤษ มาสอนภาษาอังกฤษเออประมาณนั้นเหมือน อย่างเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ย คุณจะต้องไปเรียนมาจากคนไทย ไม่ใช่ไปเรียนมาจากฝรั่งที่พูดไทยได้เออประมาณนั้นน่ะแกพูดประมาณนั้นนะ นะผมก็เลยพยายามฟังแกมาเรื่อยฟังฟังเรื่อยฟังเรื่อยนะครับ ผ่านไปผ่านไปพอสมควรนะจนจนจนเสียงมันยืดนะครับเสียงมันยืดออกแล้วก็เริ่ม อ้อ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  แต่อย่างบางคำเนี่ย บางคำเนี่ยก็จะ ฟังออกแค่ว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้ เสียงมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยแปลว่าอะไรวะ นะครับก็เลยหยิบเอาเสียงเนี่ยแล้วก็เดาๆเอาว่าอ๋อมันน่าจะเขียนอย่างนี้แล้วไปค้นหาใน ใน Google นะครับก็จะได้คำแปลมาอ่านะครับทีนี้พอได้คำแปลมาเนี่ยประโยค ฟังไปแล้วในใจมันก็ค่อยๆเป็นประโยคสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับผมก็ใช้วิธีนั้นมา เสร็จแล้วเนี่ย ตอน ระหว่างที่ฟัง เอ เจ Hoke เนี่ยก็ก็ไปฟังคนอื่นด้วยอ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดู ผมจะมีใครติดตามไว้บ้างวะ รายการติดตามอ่ะนี่ อ่านะครับมีหลายคนนะครับ <coughs> ตอนหลังเนี่ยก็ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ได้กดติดตามมันก็จังขึ้นมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็เอาเป็นว่ามีครูภาษาอังกฤษอะที่ผมติดตามฟังนะครับแล้วก็ ฟัง Vlog นะครับเริ่มเริ่มมาฟัง Vlog อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย พอตอนหลังพอเริ่มเออเว้ยโหพอคุ้นๆบ้างนะครับ ผมก็ขยับนะครับ ผมว่าน่าจะสักสองปีมั้งเอ้ยไม่ถึงอ่ะ เอ่อน่าจะสักประมาณปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งประมาณนั้นที่ฟังฟังฟัง เอ เจ โฮกอ่ะ ฟังตลอดนะก็ฟังฟังอยู่นั่นแหละไม่ตอนไม่เข้าใจก็ฟัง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  ฟังจนมันเข้าใจของมันเองอ่ะเออสมองเนี่ยมันก็จะแปลกอยู่อย่างนึงก็คือว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ที่สามารถประมวลผลได้ด้วยตัวมันเองเออมันก็จะแบบ จับโยงนั่นโยงนี่โยงนี่โยงนั่น จนแบบ เริ่มโอ้ย อ๋อเหรอ อ๋อ แกน่าจะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เออนะประมาณนั้นนะครับคือคือสมองเรามันโยงเก่งประมาณนั้นเออเสร็จแล้วเนี่ย พอตอนหลังพอเริ่ม ฟังรู้เรื่องบ้างอ่านะครับ ผมก็ ขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่าเฮ้ยมันต้องพูดนะ เมื่อ เมื่อ ฟังได้เนี่ยก็ต้องพูดด้วยนะครับ เออ เออ เอ เจ โฮกเนี่ยเขาแนะนำว่า ในกรณีที่คุณไม่มีฝรั่ง เอ่อเป็นเพื่อนฝึกซ้อมในการพูดเนี่ยให้คุณพูดกับกระจกหรือพูดกับตัวเองนะครับ หรือ ใช้แบบอย่างเช่นสมมุติว่า เอ่อใช้สำเนียงของตัวละครที่คุณชอบเออ อย่างเช่นถ้าคุณชอบเสียงของแบทแมนอะไรเงี้ยเออคุณก็แบบเลียนเสียงก็เลย There was a lot of ninjas อะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็ใช้เสียงนั้นนะครับแล้วก็เลียนเสียงแล้วก็ลองฝึกพูดเหมือนกับแบบแบทแมนกำลังพูดอยู่กับตัวร้ายอะไรประมาณเนี้ยเออ เล่นอย่างนั้นอ่านะครับ ผมก็ลองลองเล่นเหมือนกันเอ้ยใจได้นะ นะครับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ไปเจอเว็บเว็บหนึ่งนะครับก็คือเว็บเอ่อ Couchsurfing นะครับ Couchsurfing เนี่ยมันจะเป็น เอ่อสถานที่เฮ้ยไม่ใช่ มันจะเป็นเว็บที่แบบประมาณว่า อนุญาตให้เรา มี รับฝรั่งมาพักที่บ้านเราได้อะไรประมาณนี้เออนะครับแล้วก็ใน Couchsurfing เนี่ยเขาก็จะมี เอ่อเขาจัดอีเวนต์กันด้วยนะครับก็ เอาคนไทยคนฝรั่งนะครับ แล้วก็ไปพบปะกันนะครับ อืม ผมจำได้เลยว่าครั้งอีเวนต์แรกที่ผมไปก็คืออีเวนต์ปั่นจักรยานของป้านงนะครับปั่นจักรยานที่บางกะอุ้ย ปั่นจักรยานที่บางกระเจ้านะครับ แล้ว ผู้ชายเป็นผู้ชายด้วย คนต่างประเทศที่ผมเจอเป็นคนแรกนะครับที่จุดนัดพบวันนั้นเนี่ยเออวันนั้นเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากนะครับวันแรกเนี่ยผมตัดสินใจแบบลังเลมากจะไปดีไม่ไปดีเนี่ยเขาจะแบบรำคาญกูเปล่าวะเฮ้ย เอถ้าเขาถามมาเราตอบไม่คือตอบไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่า ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็พูดเนี่ยอย่าอย่าอย่าว่างุ้นงี้งั้นเลยผมพูดได้ห้าห้าประโยค What your name Where you come from How long you stay here เนี่ยผมยังจำได้อยู่เลย แล้วก็อะไรวะ เออรู้สึกว่าจะมีอยู่แค่สามประโยค What's your name เออ What's your name My name is เอออย่างนี้เลย What your name My name is เอ่อ where where are you come from เนี่ยถาม are ด้วยนะ where are you come from เอ่อ how long you stay here นี่สี่คำสี่ประโยคเนี้ยนะครับ ได้แค่นั้นจริงๆตอนไป <coughs> ปั่นจักรยานครั้งแรกและทีนี้เนี่ย ผู้ชายที่ผมเจอครั้งครั้งแรกนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นเออ แกปนแกเป็นโปรแกรมเมอร์แต่แกมาทำงานในเมืองไทย คุณ คุณอะไรวะ ผมจำชื่อแกไม่ได้แล้วนะครับ จำได้แต่ว่า ไปเจอภาพที่ไปเจอแกนะผมยังจำได้เลยนะครับ แล้วก็ ทักแกอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว แกก็พูดภาษาไทยมา แกพูดภาษาไทยมาอ๋อเออโอ้ยพูดภาษาไทยได้ด้วย นะครับ แล้ว ในการไปปั่นจักรยานครั้งแรกครั้งนั้นเนี่ยทำให้ผมได้ ได้รู้ว่า ก่อนที่คุณจะฝึกภาษานะครับ คุณก็ฝึกความหน้าด้านก่อน <laughs> คือคุณฝึกความหน้าด้านก่อนนะครับ เออความหน้าด้านเนี่ยนะมันไม่ต้องใช้คำพูดคือคุณแค่อาศัยว่าเสนอหน้าไปยืนอยู่แถวๆนั้นนะคุณฝึกแค่นั้น นะครับคนที่ ล้มเหลวภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นเพราะความหน้าด้านน้อยเนี่ย ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งนะนะครับ ไม่ใช่เพราะว่า skill ในการพูดน้อย skill นู่นเนี่ยหืม ครับถ้าคุณไม่พาตัวเองไปยืนเสนอหน้าอยู่ณตำแหน่ง ในในกลุ่มนั้นน่ะ ไม่มีทางที่คุณจะได้พูดนะครับ เพราะนั้น สิ่งแรกที่ พูดไม่ได้ก็ไปเลยนะครับ แล้วก็ไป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 ยืนเสนอหน้านะครับ หลังจากปั่นจักรยานครั้งแรกก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ไม่มีใครรังเกียจคนพูดไม่ได้นะครับ ไม่มีใครรังเกียจคนพูดไม่ได้เลย ผมใช้แค่สามประโยคเนี้ยผมจะถามคนนี้เสร็จ ก็ไปถามอีกคน <laughs> ถามอีกคนนึงนะครับ เอ่อถ้าชอบสาวๆเขาไปโฟกัส <laughs> สาวๆอย่างเดียวนะครับ ก็ ทีนี้เนี่ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้ก็คือว่า เอ่อเวลาเขาถามมาแล้วเราตอบไม่ได้เนี่ยเขาจะรู้โดยอัตโนมัติว่าอ๋องี้งี้นะครับ แต่ฝรั่งเนี่ยจะชื่นชมเรามากนะครับ ว่าเรามีความพยายามที่จะไปฝึกอะไรเงี้ยเขา แรกๆเขาจะสอน อุ้ยเขาสอนผมดีนะเขาเฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณพูดอย่างนี้สิ คุณพูดอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะให้เราก็เลียนเสียงตามตามไปนะครับ ประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ ไปร่วมกับ เอ่อ ทำกับข้าวนะอีเวนต์ใน Couchsurfing นี่แหละ ไปทำกับข้าว แล้วก็ไปปั่นจักรยานซ้ำไป เอ่อ นัด กินเหล้ากับ กับกลุ่มอะนะครับ คือผมผมไม่กินแหละ แต่ว่าก็ไปนั่งกินโซดากับเขาแล้วก็ไปไปคุยกับเขานะครับ ทีนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ฟังมาเนี่ยเป็นปีนะ แต่การได้ไปคุยสามประโยคเนี่ย ในหนึ่งวันเนี่ย จะทำให้พลังทางหูเนี่ยแบบโอ้โหเพิ่มมหาศาลมาก คือผม สัมผัสได้ด้วยตัวผมเองเลยว่าเฮ้ย พอครั้งที่สองผมไปนี่ใช่ หูดีขึ้นเว้ยเออนะครับหูดีขึ้นมากอ่ะคือแบบเฮ้ย เฮ้ยคือสังเกตตัวเองได้ว่ามันเฮ้ยมีพัฒนาการว่ะนะครับ แล้วในการที่จะไปเจอกลุ่ม เหล่านี้เนี่ย สิ่งที่จะได้เจอก็คือเราจะเจอกับคนที่เหมือนเป็นไอดอลนะครับ เป็นเหมือนไอดอลโอ้โหเชี่ยเก่งชิบหายเอออะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ยนะครับผมเจอเจอเยอะมากนะครับเด็กๆไปโอ้โหเก่งชะมัดเลยนะปุ๊บ เออนะครับ ตอนนั้นแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบแบบมีความสุขนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเออในปัจจุบันเนี่ยเว็บ Couchsurfing เขาเก็บตังค์แล้ว เขาเก็บตังค์แล้วนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้จอยกันฟรีๆแล้วเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจอยฟรีนะครับ อันเนี้ยมันมันก็เป็นข้อพิสูจน์ตัวหนึ่งว่าเมื่อคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องรีบทำเลยนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนอย่างเช่นตอนเนี้ยมันเป็นโควิดด้วยฝรั่งไม่มีเลยอีเวนต์ก็ไม่มีเลยคุณท่านนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็พยายามชวนเพื่อนไปอ่ะผมชวนหมดอ่ะใครอยู่ใกล้ๆผมก็ชวนชวนชวนนะครับจากการที่เราไปแล้วเฮ้ยสนุกเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่มีใครไปอ่ะเอามีมีไปมีไปตรงตามคนนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไป Couchsurfing หลายๆรอบเนี่ยนะครับผมก็ไปเจออันนี้ Mundolingo นะครับคือเจอมาก็จากจากพวกที่ไปอีเวนต์ Couchsurfing แหละแล้วเขาก็ชวนเฮ้ย you เฮ้ยคุณไป Mundolingo ด้วยดิเฮ้ยเนี่ยเขาจัดอีเวนต์เนี่ยกินเบียร์กินพิซซ่ากันเนี่ยเออทุกๆวันรู้ผมรู้สึกกูจะเป็นวันอังคารนะแถวบางรักอะตอนนั้นน่ะนะครับผมก็ไปเออนะครับเราก็เฮ้ยชวนไปเว้ยเป็นไงบ้างวะอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะนี่ได้เจอกับสองคนนี้ <laughs> คุณภูรินคือคือคุณภูรินเนี่ยแกแกแกจัดอะไรนะของ Couchsurfing เนี่ยนัดให้คนมากินเบียร์กันคุยกันจงเจ๋งจงเจ๋งเออเนี่ยคุณภูรินเนี่ยแกพูดได้หลายภาษามากซึ่งแบบโอ้ยฮีโร่เลยอ่ะคือสุดยอดนะครับแล้วก็เออคุณภูมิเนี่ยก็ได้เจอเหมือนกันนะครับคุณภูมิเนี่ยได้เจอที่รู้สึกว่าจะเป็นอีเวนต์ของ Couchsurfing เหมือนกันนะเฮ้ยแกหล่อนะคุณภูมิเนี่ยถ้าอยากสาวๆอยากไปเจอคุณภูมินี่แกก็ต้องนู่นแหละต้อง Mundolingo แล้วแหละผมไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยเขาเขายังมีทำอีเวนต์กันอยู่หรือเปล่านะลองมาเข้ามาดูแล้วกันนะครับอย่างเนี้ยโอ้ยเก่งเนี่ยพอเราพอเราได้ไปเจอกับคนเก่งๆเนี่ยโอ้ยเราก็ปลาบปลื้มนะครับได้แบบเหมือนมีกำลังใจอ่ะว่าเขาเขาแบบโอ้ยเก่งเฮ้ยฟังเอออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ได้เจอกับคนที่ที่ที่มีประสบการณ์น่าสนใจนะครับคืออีฝรั่งที่มาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยเขาก็ไปประเทศนู้นประเทศนั้นประเทศนี้มาก่อนแล้วเขาก็แบบเล่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยให้เราฟังนะครับเนี่ยเราพูดน้อยแต่เราเราก็มีโอกาสได้ฟังมากถ้าได้ไปไป จอยอีเวนต์ แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ เออ ก็ ปีหนึ่งผมฟังนะฮะ ปีแรก ปีแรกเริ่มฟัง เข้าปีที่สอง เริ่มพูดนะครับ ก็ไปจอยอีเวนต์พวกเนี้ย คืออีเวนต์พวกเนี้ยฟรีหมดนะฮะ เอ่อ เริ่มพูดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพอเข้าปีที่สองกว่าๆเนี่ย พอผมเริ่ม เฮ้ย มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่า ผมก็ ทำอีเวนต์ พาฝรั่งไปเที่ยว <laughs> พาฝรั่งไปเที่ยว เอ่อ ที่คลองบางกระเจ้า เออ นะครับ ผมไปทำ อีเวนต์ไว้ที่ ชื่ออะไรวะ Take Me Tour เออ เว็บ Take Me Tour นะครับ เขามีให้เราไปทำอีเวนต์แล้วก็ ถ้าใครมาจ่ายตังค์ให้เรา เราก็พาเขาไปเที่ยวนะครับ เกือบทำฝรั่ง <laughs> เกือบทำฝรั่งตกเครื่องบิน <laughs> ยังจำได้เลย โอ้ย เกือบทำฝรั่งตกเครื่องบิน นะครับ ด้วย ด้วยแบบประมาณว่า เฮ้ย แม่ อยากพาเขาไปเที่ยวเยอะๆ เออ แต่ แต่มันผิด <laughs> ครั้งนั้น ประสบการณ์ฝังใจผมเลย คือเขามีเวลาจำกัดเขาต้องรีบขึ้นเครื่องบินไปต่ออะไรเงี้ย แต่เราอยากให้เขาเที่ยวเยอะๆ เฮ้ย ก็จะได้คุ้มตังค์เขา โอ้ย ไม่ ไม่เลย เดี๋ยวทำเขาเกือบตกเครื่องบิน <laughs> โอ้ ครับ แต่ว่าก็เขาก็ เขาก็ไม่ตก เออ เพราะนั้นนะ เขาก็ไม่ตก แล้วเขาก็ เขาบอกว่า เขาอะชอบ ไปกับคนพื้นที่เนี่ยมากกว่าไปกับไกด์นะครับ เพราะว่า คือคนพื้นที่เนี่ยอาจจะพูด ได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือว่ารู้ เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกมันเป็นประสบการณ์นะ เออ เขาบอกผมนะ ผมก็ ฟังได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> เขาบอกมันเป็นประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่แบบ แหม ประสบการณ์นะ เออ เหมือนถ้าเราเราไปเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ได้แบบ เป็นไปอย่างที่ใจ เราต้องการทุกอย่างนะ มันก็เป็นประสบการณ์ นะครับ เราก็จะ จำเหตุการณ์เหล่านั้นได้ชัดเนี่ย เหมือนที่ผมเกือบทำให้ฝรั่งมาตกเครื่องบินน่ะ ผมก็จำได้ชัดเจน นะครับ แล้วก็ เออ แล้วก็ผมก็ ก็ หลังจากที่ พอจะพูดได้ได้เนี่ยแหละ แล้วก็แบบ ลองไปสมัครงานบริษัทฝรั่งสิวะ เออ นะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมก็ ผม ผมฝึกมาประมาณสองปีแล้วผมก็เริ่ม เริ่ม เข้าไปทดลองสัมภาษณ์กับบริษัทฝรั่งนะครับ ผมก็ไปลองดูว่า เฮ้ย ลองดูสิ มันจะสัมภาษณ์กันรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ มันจะสัมภาษณ์กันรู้เรื่องไหม โอ้ย ความกลัวเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็สรุปว่าเออ พอรู้เรื่องแล้วเขาเขาเขาก็รับเข้าทำงานนะ นะครับเขาก็รับเข้าทำงาน นั่นแหละและหลังจากนั้นก็มีโอกาสที่จะได้ ฝึกเรื่อยเลยนะพอพอ ไปอยู่ใกล้ฝรั่งแล้วก็พยายามชวนมันคุยอ่ะ <laughs> มันมันมันไม่คุยกันเราก็ชวนคุย นะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของเราอ่ะไม่ไม่ใช่ประโยชน์ของเขา เออก็บางทีเขาก็อยากคุยมั่งไม่อยากคุยมั่งอ่ะเราก็ชวนเขาคุยนะครับจนแบบ เออตอนนี้ก็ก็หูดีขึ้นและปัจจุบันเนี่ยผมก็จะฟัง ฟังเอ่อ English True Story English T H R O U G S นี่นะครับ English True Story นะมันก็จะมีเรื่องพวกนี้นะครับ เอ่อ The Blue Hotel อะไรเงี้ยนะครับ เอ่อเอ่อ เรื่องเรื่องที่ผมฟังเป็นเรื่องแรกก็คือ อะไรเกี่ยวกับโซนโซนสักอย่าง นี่เออเลเวลเลเวลเลเวลแถวแถวเลเวลศูนย์เลเวลเนี่ย ตอนผมฟังครั้งแรกนะ เลเวลศูนย์เพราะว่ามันเลเวลศูนย์มันสำหรับแบบโอ้โหเด็กเด็กน่ารักน่ารักเลยอ่ะนะครับ เลเวลศูนย์เนี่ย เนี่ยฟัง เรื่องอะไรเนี่ยผม จำไม่ได้แล้ว เลเวลศูนย์เรื่องแรกเนี่ย นะครับ แล้วก็ค่อยขยับมาเลเวลหนึ่งเออมันมีการแบ่งเลเวลไว้นะ มีเลเวลหนึ่งเลเวลสามอะไรเงี้ยปัจจุบันผมฟังอยู่แถวแถวสักเลเวลสาม นะครับ เออผมฟังทุกคืนน่ะ เออนะครับ สนุกนี่เรื่องนี้ก็สนุกนะเนี่ย เนี่ยไอไอ African Adventure ตัวเนี้ย African Adventure เนี่ยนะครับคือแบบมันจบหักมุม <laughs> ตลกอ่ะ นะครับมันจบหักมุม แบบฮาฮานะครับโอ้เนี่ยเนี่ยก็ฝึกจากก็ฝึกฟังจากเนี้ยฟังอย่างเนี้ยฟังอย่างเนี้ยนะครับ นี่ไอเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ Stranger on a Train เนี่ยนะครับ แล้วหลังจากที่ฟังไอเนี้ย ฟัง นิยายพวกเนี้ย บ่อยๆขึ้นนะครับ เอ่อพวก วิดีโอที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเนี่ยโอ้โห เคยหาจานยอดวะเนี่ย <laughs> เอ่อ Node.js อะไรเงี้ยโอ้ย มีคนที่แบบทำไว้ดีนี่เป็นฝรั่งนะเดี๋ยวนะฮะของฝรั่ง นะครับ ไอ้คนนี้ก็แบบสอนดีจัดนะครับ พอฟังฝรั่งมันรู้เรื่องเนี่ยนะครับมันคอร์สมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยที่คุณฝรั่งไอ้นี่คนแต่ นะครับที่พวกฝรั่งสอนสอนไว้เนี่ยโอ้โหแล้วแบบ โอ้ยทำไมมึงสอนกันดีอย่างนี้นะครับสอนดีมากนะครับแล้วก็ เอ่อนอกจาก เอ่อของฟรีที่อยู่ใน Google แล้วเนี่ย ก็ เอ่อ พวกเว็บคอร์สอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหคอร์สของฝรั่งมันเยอะมากนะครับทีนี้เนี่ยพอ <coughs> พอมันเริ่มพูดได้บ้างเนี่ยนะครับการอ่านก็จะดีขึ้นตามไปด้วยเออไม่รู้ว่าทำไมนะ มันก็ มันก็ตามไปอะนะครับ เอ่อมีอย่างหนึ่งที่ที่ผม สรุปได้นะครับจากการไปไป อีเวนต์พวกเนี้ยก็คือว่า skill ของเราเนี่ยถูกแบ่งออกไปเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือ ฟังกับพูดนะมันจะของคู่กัน ฟังได้พูดได้นะครับโดยส่วนใหญ่ฟังได้พูดได้ สองก็คือ skill การอ่านกับการเขียนเนี่ยจะไปคู่กันนะครับสอง skill เนี่ยมันจะไม่ข้ามทางกันไปกันมานะมันจะไม่ข้ามกันไป แต่มันจะสนับสนุนกันนะได้ เอ่อ เราอ่านไม่ออกเนี่ยเราสามารถที่จะฟังแล้วก็พูดเนี่ยได้ นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกลองนึกถึงแม่เราอะคนที่เขียนคนที่เขียนหนังสือไม่ได้อะแกก็ยังพูดได้นะแกยังพูดภาษาไทยได้แกก็ยังฟังคนข้างบ้านนินทาเรื่องลูก ลูกของคนข้างบ้านอีกทีแกก็ฟังรู้เรื่องนะเพราะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องอ่านได้ถึงจะมา ฝึก พูดหรือฝึกฟังไม่เกี่ยวนะครับถ้าเราอยากพูดได้ก็ไปฝึกฟังด้วย ถ้าเราอยากจะเขียนได้ก็ต้องไปฝึกอ่านด้วยอ่านะครับแยกออกไปเป็นสองกลุ่มอย่างนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าเนี่ยเส้นทางการฝึกภาษาของผมเนี่ยก็จะ มาอย่างเงี้ย อ่า นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ต้องยังฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ฟังไปฟังไปฟังไปนะครับ เอ่อตอนนี้นี่ยังฟัง <coughs> พวกซีรีส์ฝรั่งไม่ค่อยจะออกหรอกนะครับมันไอ้นั่นพูดติดกันเหลือเกิน นะครับแต่ว่า มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สอะไรพวกเนี้ยโอ้ฟังฟังได้ง่ายละนะครับในปัจจุบันเพราะว่าคอร์สเนี่ยเขาจะพูดช้าๆ พูด เอ่อเน้นคำชัดเจนนะครับแต่พวกซีรีส์นี่ก็ยังก็ต้อง ค่อยๆฝึกไปนะครับจนกว่าจะนู่นเนี่ยจนกว่าจะตาย <laughs> จนกว่าจะตายนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เราต้องเรียนจนกว่าจะตายนะครับ ประมาณนี้เส้นทางผมนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ ลองเรียนลอกเลียนแบบดูได้นะครับ